โอเค
เริ่มก่อนเริ่มหลังครับ
เริ่มหลังครับผม
โอเคเริ่มก่อน คนแรกไม่ได้เป็นคอจวด เน็กซ์ ผ่าน
โอเค เข้าเถินคอดอ รีเฟส โอเค โอเค เซตเบิร์ดครับผมแล้วก็ จ่าย เซตมิลาดจ่าย2ครับผมและหลังจากนั้นก็ ผ่านเทิร์นครับผม
คอ จวด เจมเขียวเจมแดงจ่ายแค่2ลงได้เลย เมื่อลงครับแท็บ เลือกเป็นจั่ว ผ่านครับ
โอเคมา เข้าเทิร์นคอดอ รีเฟส ลงครับผมจ่าย3จ่ายตรงนั้นโอเค มา ทำการโคลิน ลงครับผม เมื่อทำการโคลินตัวนี้เปิดเทค ทับเล็ก4ใบ โอเค ไม่มีเอากลับใต้กองจัดเรียงได้ อ่ะทิ้งล่างต่อ เขาบวก2เขาบวก2เปิดตัวเลข1ใบ เปิดยิงเมคาทำความขึ้นมือ1ใบ เพิ่ม
ต้องใช้คอ3เม็ดป่ะถึงจะเป็นเวล2
ใช่
โอเค ยังไม่ถึง
โอเค
สิ้นเผาตูดอันมีสัก
งั้นก็ ผ่านเธอครับผม
ถ้าเทิร์นคอครับ จั่ว
ตอนนี้แดดมันดูดันไม่เกรงใจใครไง
ดีเฟน
ดูจันไม่ เกรงใจ
Ford Ranger Raptor
เบอร์เซ็ต
วอลเลเจอร์แรปเตอร์ดูดันไม่เกรงใจใคร
แดดมันดูดันมากเลยดูแดดโคตรแรงเลย
แดงแดงเขียวแจก2มังกรสุริยันโซ ดวงดาวแด็กโซเล่
ตัวใหม่
เอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญแด็กโซเล่
เฮ้ย ตัวใหม่นะ
หรือว่าเมื่อตีบึ้มสปิริตหรืออัลติเมทของอีกฝ่าย1ตัว DP ไม่เกิน 12,000 ตัวนี้โอเวอร์เขายังไม่ทำงานเพราะฉะนั้นพลังมันอยู่แค่ 5,000 ตาย
ตัวนี้ตายออกภาพวิญญาณครับผม
โอเคแล้วก็ถ้าทำลายสำเร็จครับ ขอบูตตัวมันเอง
โอเคขอเบอร์ต่อ เบอร์ติดนะ เบอร์ติดใช้ลงชี้10,000ชี้ลบ10,000 1ตัวลบตัวนี้ครับผม
ตัวนี้ตาย
ตายเหลือศูนย์
โอเคผ่านหมดนะ จ่าย1คอร์สครับเน็กซัสโลกแดงเมื่อวางยิง
ยิงแล้วร้ายแรง
เทคมานี้แท็บ เรื่องเม็ดคอ แล้วก็ หนึ่งอันนี้เป็นขาวอันนี้เป็นแดงเป็นแดงแจกแค่2ครับ ลงได้เลย ต่อไป Attack Step
ค่อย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 รับค่อยรับ
ฮัลโหลพี่แป๊บนึงได้อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยโทรไป
Attack Step ใบนี้โจมตีเมื่อคอร์ส5ขึ้นไปสั่งตีเทนเซ และผลจากการเทนเซ ดึงโซคอกลับ ได้เขาเพิ่ม1เม็ด แล้วก็เอฟเฟกของตัวจากพระมังกรโลกแดงไอตัวคอร์ส5ขึ้นไปทั้งหมดที่เป็นสีแดงได้เจมแดงเพิ่มตัวละเม็ดอันนี้ double symbol อันนี้ก็ double symbol
อืมมีเทคลุกไหมเอ่ย
ไม่มี
โอเค งั้นก็ ไม่ใส่ครับผม
อันนี้ไม่แฟดครับ
โอเค รับไลน์เลย2เม็ด
double symbol โอเคแฟดไหม
ใส่ครับผม จ่าย4ตัวนี้ไม่สามารถโจมตีหรือป้องกันได้ครับผม
โอเคครับ แฟดต่ออีกไหมหรือไม่มีแฟดครับ
ไม่แฟดแล้วครับผม
ทางนู้นไม่แฟดทางนี้แฟดต่อ ยังไม่แฟดดีกว่า ผ่านเลยครับ
โอเค เข้า turn จุให้เข้า turn คอดอรีเฟส โอเค ลงครับผมจ่าย3มา เทคเมนสเต็ป เทคล่างพุ่มเขาเรา เป็น4เป็น4เปิด top deck มีคาทองคำหยิบขึ้นมือ แล้ว ก็ทำการโคลินเลยครับผมโคลิน เรียกกลับมา เขาบวก 1
ต้องโคลินเฉพาะใบนี้ ถึงไอใบนี้ถึงจะกลับมาได้
อันนี้มา ไม่บอกว่าให้อยู่ในสภาพจิตวิญญาณเรียกกลับมาเลย
ล้อมันเรียกมา
ใช่เรียกกลับมาเลย
ใช่เรียกมาได้
โอเค
อ่ะเห็นเรียกกลับมาแล้วก็บวก1 3เม็ดเป็น5
อ่า ร้อนไปไหนไอ้สัตว์
ใจเย็น
ไม่เขาไม่ตูด กินเนื้อย่างเลยสัตว์
สุกี้ยากี้เลยมึง
อย่าพูด วายเขา
จะเทครันต่อยังไงดี อ๋อขอใหม่นะ ขอใหม่ได้ก่อน นะ เขาเป็นสีกันหนึ่ง ใช้เทคบนเลยเห็นเขาเราเพิ่ม อันเช่นโดยไม่จ่ายคอร์สหนึ่งไป ได้กลับมา แล้วจากนั้น อ้าวไม่ได้เรียกกลับเหรออ๋อนี่แล้วก็นั้นโฟลินใหม่ ลง ใบนี้ครับผม วาง งั้นเปิด top deck 4ใบ สี่
คุณเมจิกใช่ไหม
คุณเมจิกหนึ่งใบขึ้นมือเป็น จังหวะนี้ ครับผม ดู ตัวนี้อย่าลืมนะบวกเขาเป็น ตัวนี้ อย่างนี้เซตรู้กันอยู่เซตเลย โอเค แล้วก็ หัวเขาติด เอา ตัวนี้ตีก่อน เอาตัวนี้ตีก่อนนะ3,000แต่ไม่เอ่ย
ทางนี้ไม่เฟรช
โอเค
บล็อก
ไม่แฝดครับผมตัวนี้ตาย ตัวนี้ตีห้ามตัดปี
ไม่เฟรช
ไม่แฝดครับผม
ทำไรเสียไรครับ
มันใน turn นี้หรือว่าเฉพาะตอนโจมตี
ใน turn
ทุกตัวครับพี่
ตัว
ทุกตัวที่เป็นเมคาทองคำห้ามป้องกัน
โอเค
ห้ามตัดเฟส
อะไรอัญเชิญได้ เลือกสอง
อ๋อแต่ว่าตาเฟสใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ตัดเฟสใช้ไม่ได้ ตัวนี้เป็นการ์ดแบบไหนพี่
ฮะ
เป็นการ์ดแบบไหน
หกสี
อ้าวไม่ใช่สปิริต
เป็น Burst Spirit
เป็นสปิริตเป็นสปิริตเนี่ยแหละ
เออ แล้วก็เป็น burst ด้วย
โอเคตัวนี้บอก เรื่องหนึ่งตัวที่เป็นเลเวล2กลับใต้กอง
การันตี รับได้
โอเค
ผ่านไหมครับ
อ่านมาเลยครับผม
เข้าเสร็จ ลง defense Main step เลสครับ
หนึ่งจั่ว
Main เพิ่มเลเวล
จุ่มไม่ขึ้น
Attack
อะไร ไม่ว่างไม่ว่างตอนนี้ไม่ว่าง
ตี เอฟเฟกของตัวจากพระมังกรโลกแดงเป็น double symbol
มียิงไรไหมเนี่ย ต้องมีแหละยิงไรอ่ะ ไม่แฝงครับผม
ไม่แฟดครับ
โอเครับไรเลยแต่ก็โอเทคสกิล อัญเชิญโดยไม่เกินข้อ8 1ใบจากบนมือ อัญเชิญเป็น ไม่อัญเชิญครับแต่ขอรับ นี่ครับผม แล้วหลังจากนั้น จ่ายต่อจ่าย2ทำการโคลิน ดีด1ใบขึ้นมือดีดสปิริตคู่แข่ง1ใบขึ้นมือ
ตัวไหนเอ่ย
เอาเป็น ใบนี้ครับผม
เทคของตัวนี้ครับแอสโตเบเซอร์มายาก่อเกิดไม่เตะขึ้นมือ
เอาไปรับไป ตัวนี้ไม่ใช่ทิตัวนี้ไม่ใช่
แต่ตัวนี้มีเอฟเฟกต์เมื่อสปิริตนี้กำลังจะออกจาก field โดยคู่แข่ง
กลับไป ก็จะ
มันต้องกลับไปที่สัตว์
ตัวนี้ ไปนะ
อุ้ย return เทนเซ
แล้วก็ลบ7,000 1ตัวลบตัวนี้ครับ
เอฟเฟกต์
ก็จากเบอร์3เหลือ 6เหลือ 6,000นะ
ก่อนอื่น จำ 13,000 ลบ 7เหลือแค่6ต่อไปครับ
เหลือ 6,000
เพิ่มเติมเมื่อวางเป็น Nexus ยิง BP ต่ำที่สุด1ตัวของอีกฝ่ายตัวนี้
โอเคห้ามตัดเสร็จไปละ
แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวนี้ครับเวล1ถึง2แล้วก็3เมื่อ สปิริตเผ่าแอตโตเบเซอร์มายาก่อเกิดไม่ถูกเตะขึ้นมือแล้วก็ไม่ถูกเตะเข้า deck แต่ว่าถ้าสปิริตของในสนามเราตัวอื่นถูกเตะขึ้นมือหรือว่าถูกเอาออกจากสนามโดยอะไรก็ตามส่งไล่ฝ่าย1เม็ดลง reserve
โอ้โหมาแล้ว
แล้วก็แฟดไหมครับ
ร้ายแรง ไม่แพ้ครับผม
ไม่แฟดทางนี้แฟด แทนบริครับ
โอเค
1 2 3 จ่าย3ฟื้นสภาพ โอเคแฟลชไหม
ไม่แพ้ครับผม
ไม่แฟลชทางนี้ตีต่อ แล้วก็แฟลชไหมครับ
ไม่แพ้ครับผม
ทางนี้แฟลช
โอเคมา
เมจิก โอเวอร์สตาร์ จ่าย3ครับยอมสละอเล็ก นำสติฝ่าย1ตัวกลับขึ้นมือ
เชิญมาฟรี
ตัวนี้วิ่งอยู่
โอเค รับไลฟ์ครับผม จบแล้ว